กลับมากันในอีกเกมหนึ่งของแนว Puzzle Obby นะครับ รอบนี้เราอยู่กันใน Escape Mr. Funny's Toy Shop นะครับ เป็น Scary Obby เนาะก็คล้ายๆกับหนีเอเลี่ยนนะของเราไปนะครับ ที่เพิ่งเล่นไปเนาะโอเค Loading ครับ โหลดเสร็จยัง โน้ตเกมมี jump scare โอเค เรามาอยู่ในไหน ยินดีต้อนรับสู่วันแรก ของ อะไรอะอาชีพของเรา งานของเราใน Toy Shop นะครับ ร้านสะดวกซื้อเนาะซึ่งก็ งานของเราเนี่ยก็คือเป็น Security นะครับ เป็นรปภเนาะโอเค แล้วก็อย่าให้มีใครขโมยได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราได้ยินเสียงอะไรเนี่ย ก็คือเราก็ต้องเช็คไปนะครับ แล้วก็ keep power ให้มันอยู่นะครับ ก็คือทำให้พลังงานยังอยู่ เพราะว่ามันสามารถ สร้างปัญหาได้นะครับ โอเค ดูเหมือนเราจะมีไฟฉายอยู่อันนึงนะครับ โอเค มา Back to school <laughs> อันนี้จำได้ครับ ที่เราเพิ่งเล่นมานะ Escape อะไรอะ Miss Anitron Detention มั้ง มี Staff Only อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้เขาบอกเป็น Puzzle Obby ถูกไหม ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน Storage Room เข้าไปได้ไหมอ๋อไม่เข้า เข้าไม่ได้นั่นเสียงอะไร ฉันต้องไปหา แต่ว่า โอเค ผมเพิ่งรู้ตัวนะครับว่าตัวเองลืมเปิดเสียงมาโดยตลอด อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร โอเค เราจะต้องมาเปิด power นะครับ เพื่อที่จะเปิดประตูนี้ได้ แล้วก็ เราเนี่ยถูกบอกว่าห้ามนะครับ แต่ว่าเราไม่มีทางเลือกแล้วนะครับ ก็ไป โอ้ มีทางบอกด้วยนะครับ Staff only ซะด้วย โอ้โห มันมืดมากตรงนี้นะ ฉันน่าจะต้องใช้ flashlight นะครับ อ่ะ เราเปิดไว้อยู่แล้วนะครับ ให้กด flashlight ใช่ไหมอ่ะ กดไปแล้วเนี่ย โอ้โห ถ้าเราปิดล่ะ ถ้าเราปิด ก็ไม่ได้มืดอะไรขนาดนั้นนี่ โถเอ้ย อ่ะ พูโอเค เรียบร้อย ตอนนี้เราเปิด power แล้วเรียบร้อยนะครับ เฮ้ย เสียงอะไร เสียง นั่นเสียงอะไรอ่ะ เหมือนมีใครที่มาที่ shop นะครับ โอเค กลับกัน ห้องนี้ถูกไหม อ๋อโอเค โอ้ เดี๋ยวนะ ทำไม Mister Funny Dummy ไปไหนอ่ะ แล้วทำไมห้องนี้มันเปิด โอเค โอ้โห รอยเท้าชัดเจนมาก เราต้องโอ เค มันขึ้น ตรงนี้ไป มัน <laughs> โอเค เราต้อง กระโดดข้ามถูกไหมอึ๊บ โอเค อึ๊บ โอเค ตรงนี้อ๋อเพื่อน <laughs> โอ้เพื่อนตกเหว ใช่ไหม มันคือเหวใช่ไหมหรือว่ามันคือแค่เป็นช่องอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นหลุม อะไรสักอย่างนั้นนะครับ pull lever นะครับ อ่ะ ดึงคันโยก แล้วก็ไป ไป โอ้ โอเค ขึ้นบันไดมาแล้วเราก็โอ้ Funny Game 1นะครับ อ่ะมา โอ้ ข่าววงกต เกิดอะไรขึ้นกับไฟ ฉันได้ยินอะไรบางอย่าง มันต้องมีตัวอะไรไล่เราแน่นอนครับ ถูกไหม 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 ถูกไหมโอ้โห แล้วมืดจัดเลยนะ เสียง มันมีเสียงอะไรบางอย่างครับ ผมได้ยินชัดเจนมากโอ้ โอ้โห โอ้โห อันนี้ ไอคนนี้นี่นา ในหน้าปกเลยครับ เราน่าจะต้องหาทางออก แต่มันอยู่ตรงไหน เร็ว เร็ว วิ่ง มันชื่ออะไรอะมิสเตอร์อะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราไปแล้ว อู้โอเค เจอทางตรงนี้ พอดี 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 bye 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 ฮะ เฮ้ย มันวิ่งช้ามากเลยอะสบาย สบายครับ นั่นแหละปิดอัดหน้า ตรงนี้ก็ obby ครับ โอเค ตรงนี้ด้วย แล้วไปไหนต่อ โอเค ขึ้นทางนั้นใช่ไหม แล้วก็ โอเค เรียบร้อย ตรงนี้ โอ้นึกว่าไปฝั่งนู้นนะ แต่ไม่ใช่ เราต้องกระโดดมา โอ้โห เครื่องบดขยี้ โอเค เราต้องมาฝั่งนี้โอเค โอ้เกือบไปแล้ว โอ้ โอเค ผมรู้แล้วมันคืออะไร Squid Game แน่นอน เกมนี้ก็คือ Green Light Red Light นะครับ เราก็ต้อง green โอเค red แล้ว โอเค ผมเข้าใจแล้ว เราก็ต้องค่อยๆอึบค่อยๆเกือบไม่ทันโอ้เอาผมเผลอเดินเหรออ่ะโอเคหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน โอเค หันมาหันมา ทีนี้เราก็รีบไปเลยครับ ไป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 หวัดดีโดนได้ไหมโดน <laughs> ไม่เกิดอะไรขึ้น <laughs> โอเค ทีนี้ก็โอเคห้องนี้เหมือนจะปิดล็อกอีกแล้วนะครับ แล้วก็แค่ต้องกระโดดเลเซอร์ตามพวกนี้ไปอ่ะ ตรงนี้รอดได้อยู่ รอดได้ รอดได้ อ่ะ โอ้โอ้โอ้โดนมันแค่เลื่อนรถนะ แต่ไม่ได้มีอะไรมากครับ elevator button press โอเคกำลังเคลื่อนลิฟต์ขึ้นไปนะครับ เห็นเสียงแบบนี้คือไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่นะ อ่ะ โอเค ไป ตรงนี้อะไรอ่ะ Funny Game 3 โอ้โห เป็นเกมอีกแล้วนะครับ เหมือนจะเป็น Survival Game นะครับ เราจะต้อง avoid giant robot โดยการกระโดดข้ามพวกบล็อกนะครับ ก็คือเป็นเกมมินิเกมอีกอันหนึ่งอ๋อ ก็คือต้องหลบไอ้เจ้าตัวนี้โดยการกระโดดข้ามบล็อกอะไรสักอย่างนะครับ เราต้องรออีก 8 วิ มีการรอด้วยนะ อันนี้เดินอะไรได้ไหมอ๋อเป็นที่เล่นระหว่างรอเฉยๆมั้ง อ่ะ 3 2 1 ไป ไป เข้าไปปึ๊บ โอเค Go get to safe place อ๋อ โอเค ก็คือเราต้องขึ้นตามบล็อกพวกนี้ แล้วมันมีเวลาจำกัดเราด้วย โอ้ my god 5 วิ สวยแล้วไง สวยแล้ว กระโดด กระโดด โอเค โอเค แบบนี้ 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 Survive survive อะไรอ่ะ มันจะทำ โอ้โห ชัดเจน ชัดเจนแล้ว โอ้ โอเค มันจะพังของพวกนี้ลงมานะครับ แต่เราจะต้อง survive ยังไง อ่ะ ขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดเลยแล้วกันนะ อึ๊บ มันขึ้นยังไง โอ้ my god สวยแล้วไง สวยแล้ว ผมวิ่งแล้ว วิ่ง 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 มันเร็วกว่าเราเลย โอ้โห มันเร็ว มันเร็ว มันเร็วมากครับ มันเร็วมาก โอ้ my god jump scare โดน jump scare แน่นอน โอ้ my god โอ้ my ไม่มี jump scare นะอันนี้โอเคโอ้เห็นทะลุ map เลยครับ oh my god เราต้อง survive ตรงไหนอ่ะหรือมันจะเล็งเป้าเราหรือเปล่า อ๋อเราน่าจะต้องขยับไปเรื่อยๆนะครับ โอเคผมเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราวิ่งมาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยว อ่ะโอเคประมาณฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยขยับไปเรื่อยๆเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อน รอให้มันมาใช่ไหม โอเคมันจะพังอันไหนก่อนอ๋อมันจะพังอันนั้นก่อนงั้นเราก็ต้องรีบๆขยับมาครับมันเหมือนจะเห็นเราตลอดเวลานะเราก็ต้องจุกขึ้นไปบนที่สูงตรงนั้นนะครับอ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมเห็นแล้วโอเคเรารีบวิ่งขึ้นฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้โอ้แต่ฝั่งนี้มันโดนทำลายไปหมดแล้วครับ ขึ้นอีกฝั่งฝั่งนี้โอ้ my god มันไม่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 ขึ้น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 โอเค โอ้ my god สวยแล้วไง3 วิไม่เป็นไร3 วิ3 วิทันปล่อยให้มันทำลายไปโอเคเรียบร้อยอ่ะแล้วมันก็หายไปอย่างนี้เลยเหรอ มาฝั่งนี้ฝั่งนี้โอ้โห โอ้ปิดประตูปิด สไลด์ลงไปแบบนี้โอ้แล้วมืดด้วยนะอ่ะเปิดไฟก่อนไฟใช้ได้ไหมโอเคใช้ได้ครับเปิดโอ้ ไม่ มัน มืดมากนะในนี้ เราจะต้องใช้ flashlight ก็ใช้อยู่ คือตอนไหนที่เราไม่ได้ใช้ flashlight มันก็ไม่บอกตอนไหนที่เราใช้ flashlight แล้วมันก็ ต้องมีอะไรสักตัวโอ้โหไอ้โอ้ยเฮ้ยทำไมมันเร็วจังทำไมมันเร็วจังทำไมมันเร็วจังซวยแล้วไปแล้ววิ่งเหมือนมันจะเร็วกว่าเดิมหรือเปล่าแต่เราวิ่งไปทางไหนแล้วเนี่ยโอ้โหทางตัด โอเคจุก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 โอเคโอเค มันไล่เราแบบว่าโอเคเราต้องหา โอ้นี่ไงทางมันบอกเราอยู่โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยตรงนี้เราปลอดภัยแล้วครับ ปีนขึ้นมาโอ้ โอ้ โอ้เหมือนจะเป็นด่านแบบคล้ายๆเดิมนะครับก็คือด่านที่มันจะวิ่งเร็วถูกไหม โอเคเข้าใจแล้วเราก็เดินตามปกติไม่ต้องกดกระโดดใช่ไหมมันน่าจะกระโดดให้เราอัตโนมัติใช่ไหม ใช่เราไม่ต้องกระโดดนะครับมันจะกระโดดให้เราเองเลยเนาะเหลือแค่ว่าเราต้องเลี้ยงให้ได้ไม่ให้มันตกนะครับโอ้ เรากดกระโดดไม่ได้ด้วยนะนี่ใช่ไหมรถอะไรจะไปกระโดดได้ปะโธ่ เราก็ต้องเล็งโอ้ สวยแล้วไง เดินไปสิ นั่นแหละเดินไปดีๆโอเคโอ้ มันโอเคโอเคโอเคค่อนข้างบั๊กนิดนึงนะบั๊ก โอ้ my god เดินเดินถอยถอยก็ได้กระโดดอ่ะอ๋อถ้าเกิดว่ามันบั๊กเนี่ยเราก็แค่กดกระโดดมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะโอเคโอเคกระโดดกระโดดมากระโดดมา ขึ้นไป โอเค ไปโอเค อ่ะทีนี้ก็แค่นี้ใช่ไหม ห้องอะไรโอ้ Funny Game 4อะไรเนี่ย เป็นท่อสีเหลืองเหรอ มันคืออะไรอ่ะมันจะพาเราไปที่ไหนอ่ะฮะFunny Game 4มันคืออะไรโอ้ โอ้ run กดสตาร์ท อ๋อ ก็คือวิ่งหนี วิ่งไปเรื่อยๆ โอ้โห อ๋อ มันมีตัวอะไรจะมาไล่เราด้วยนะครับ วิ่งหนีไป โอ้โห เป็นแบบอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห อ๋อ ไอ้เจ้ามิสเตอร์อะไรเฟสเฟส นั่นแหละ อ๋อ ถ้าโดนอย่างนี้มันจะแบบไประเบิดไอ้เจ้าตัวพวกนั้นนะครับ ไม่ให้มันไล่เรามาขึ้นเรื่อยๆเนาะ ซึ่งอันนี้เหมือน โอ้โห ต้องหลบด้วย อันนี้ต้องหลบด้วย เหมือนอันนี้มันจะวิ่งเร็วกว่าเรามันเราก็แค่ เอาอย่างนี้ไป ทีนี้มันก็ตายแล้ว โอ้ไม่ไม่ไม่ โอเค โอเค มากระโดด ขึ้น ขึ้น นี่แน่น็อกไป น็อกมัน น็อกมันไปครับ น็อกไป แล้วก็กระโดดไปด้วย โอ้โห ตอนนี้คือ ไปไหนต่อ โอ้ โอเค ได้อยู่ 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 โอ้โห โอ้ อ๋อ โอเค เราแค่ลงมา โอ้ แล้วลงมาอย่างนี้เลย แต่ทำไมมันต้องให้เราแบบว่าเล่นแบบเป็นแนวแบบ 2D ด้วยอย่างนั้น ตรงนี้มันแบบ ทำไมพื้นที่ตรงนี้มัน มันเขาเรียก crazy มันเรียกภาษาไทยบ้าใช่ไหม ทำไมตรงนี้มันบ้ามากเลย ตอนนี้เนี่ย เราจะเหลือฝันร้ายอีกเท่าไหร่ที่จะเหลือนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าเกมนี้เนี่ยมันจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ตามแบบอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะ แต่ก็ เราต้องทำอะไร อ๋อ obby ขึ้นไปตรงนั้นสินะ โอ้ เหมือนว่าเราจะต้องเข้าท่ออะไรสักอย่างมานะครับ ตรงนี้ก็ โอ้ ข้างล่างดู โอ้ โอเค นั่นแหละกำลังจะบอกเลยว่าไม่น่าลงไปแน่ๆทำไมมันมีรูไปสองทางอ่ะ ฝั่ง อ๋อ ฝั่งนู้นคือฝั่งที่เรามาใช่ไหมแล้วก็อีกฝั่งนึงนี่คือฝั่งที่เราต้องไปนะครับ กระโดดไปอย่างนี้เลยได้ไหม เนี่ยได้ อู้ โอ้ โอ้ อันนี้คือห้ามโดนไอ้นี่ใช่ไหม ถูกไหม โอเค งั้นเรา คือผมไม่มั่นใจ ฉะนั้นเราไม่โดนไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันดูไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่ มันเหมือนเป็นแค่ตัวที่แกล้งหลับอะไรอย่างนี้แล้ว ให้เราเผื่อวิ่งไปโดนอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้ โอ้ Funny Game 5 โอ้โห ยังมีอีกเหรอ Please wait เหมือนจะเป็นแพลตฟอร์มเกม โอ้โห โอเค เข้าใจแล้ว เราจะต้อง avoid พวก falling platform นะครับ โอเค เราต้อง please wait นะครับ อ่ะ เล่นบาสรอได้ไหม ได้ แล้วก็ชูด ตุ่ม ตุ่ม โอเค ก็โอเค โอเค เราก็คือต้อง รอ อ๋อ มันจะมีแพลตฟอร์มที่ร่วงไปเรื่อยๆ มันน่าจะบอกเราก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ ใช่ มันจะมี น่าจะบอกเราก่อนแหละว่าแพลตฟอร์มไหนจะร่วงแล้วเราก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับ อ่ะ 3 2 1 มันจะเริ่มยังไง เริ่มจากตรงไหน มันจะบอกอะไรเราก่อนไหม อ๋อ นี่มันจะมีสีแดงอยู่นะครับ อย่างนี้ไม่น่ายากมากนะ ใช่เลย ไม่ค่อยยาก โอ้โห แต่มันก็ร่วงลงเยอะขึ้นนะ โอ้ นั่นน่ะมาแล้วนะ เราต้องอยู่ตรงที่ที่แบบว่า มันมีที่แบบเยอะๆอยู่นะครับ แบบนี้ นี่นี่นี่ โอเค ไม่งั้นเราโอกาสตายสูงครับ เนี่ย มันต้องแบบนี้ แบบนี้ โอเค โอ้โห เฮ้ย ยากอยู่นะ เอาไปไปมามาเอาจริงก็ยากอยู่ อ้าว แค่นี้เลยเหรอ you survive แค่นี้เราก็ <laughs> ชนะแล้วเหรอ <laughs> โอเค exit โอ้ โอ้ เราจะได้ออกทางรถไฟใช่ไหมเข้าไปเลย เย่ กระโดดได้ด้วย มัน โอเค ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ลาก่อน วู้โอเค โอ้ ออกมาข้างนอกเลย ว้าว อันนี้ก็จะเป็นโรงงานทั้งหมดของเรานะครับ โอ้ my ผมเผลอกระโดดออกจากรถไฟแล้ว แล้วผมก็ตายเลย <laughs> รออีก8วิ ถ้าเราเดินลงมาอย่างนี้เลยมันจะตายไหม แบบว่า3 2 1แล้วก็ปุ๊บโผล่มาโอ้ โอเค โอเค เอาจริงๆ เออ จริงด้วย เรา <laughs> กดอะไรไม่ได้เลยครับ โอเค ไปกัน เหมือนว่าเรา มันทำไมมันเป็นเหมือนพื้นหญ้าลอยฟ้ายังไงก็ไม่รู้ <laughs> โอเค เฮ้ย ข้างล่างมัน โอ้ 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 คือเราจะต้องเอาชีวิตรอดในนี้ให้ได้ด้วยใช่ไหมโอเค เหมือนว่าเราจะต้องเอาชีวิตรอดในนั้นให้ได้ด้วยนะครับ ต้องตกให้ตรงจุดไม่งั้นเราก็ไม่ชนะเหมือนกันนะครับ โอ้ แล้วก็ต้องมานั่งรอตรงนี้นะคะเลย โอเค รอบนี้มันจะต้องตกจุดที่ดีกว่าเดิม ถูกไหม โอเค ยังรอดอยู่มั้ง เอ้ย เฮ้ย รอด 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 โอเค ถือว่ารอด ถือว่ารอด ถูกไหม ถือว่ารอด รอด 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 นิ่ง นิ่งไป final โอ้โห ยังมี final game อีกนะ โอ้โห โอเค ว่าแล้ว มันต้องเป็น boss fight แบบนี้แน่เลย โอเค ตกลงไปแล้ว โอ้ my god เราโอเค เราต้องยิงนะครับ โอเค มันจะไล่เรามาเรื่อยๆ เราก็ต้องยิง ยิงเข้าไปเรื่อยๆ กด shift lock ได้ไหม กด shift lock นี่ อย่างนี้น่าจะง่ายกว่านะครับ อย่าให้มันโดนโอ้โห แต่ว่าเลือดมัน โอ้โห โอ้โห โอ้ my god เอ้ย แต่เรากระโดดสูงได้อยู่นะ โอเค มัน โอ้โห แล้วเลือดมันนิดเดียวเอง เลือดมันลดทีละ หมด เลือดมันลดทีละนิดเดียวเองครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อกี้ผมไปเหยียบไอ้ตรงสีม่วงเนี่ยคือเราก็ตายด้วยเหมือนกันนะครับ คือเราห้ามโดนสีม่วงด้วยนะไม่งั้นเราก็ตายเลเซอร์อย่าเพิ่งมา โดนไปหน่อย เมื่อกี้เหมือนจะโดนไปหน่อยแต่เลือดลดนิดเดียวไม่รู้ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเลือดมันจะแบบค่อยๆเพิ่มให้เราด้วยหรือเปล่านะครับ เราโอ้ my god มาอีกแล้วแบบนี้โอเค กระโดดจูกระโดดจูเลือดมันยังลดไม่ถึงไหนเลยแค่แบบ1 ใน 4เองมั้งโอ้ my god ไม่เอาไม่ซื้อเพชรอะไรก็ของมันก็ไม่รู้ เอาจริงถือเป็น boss fight ที่ไม่โหดเอาซะเลยนะครับ ดูสิอ๋อเหมือนอุปกรณ์ช่วยของมันมันหายหมดหมดใช่ไหมเกือบหมดแล้วนะครับ ทีนี้แล้วก็มันเป็นแบบ นี่ไงของที่มันพังนะครับ อุปกรณ์ช่วยของมันที่มันพังตอนนี้มันก็น่าจะอ่อนกำลังลงแล้วนะครับ ก็เป็น boss fight ที่ไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่อะนะถ้าเทียบกับแบบเกมอื่นอย่างถ้าเป็น Doors อะไรอย่างนี้นี่ก็คือแบบโหดจัดเลยนะครับ แต่นี้ด้วยความที่มันแบบเป็นเกม obby เนาะแนว obby เนาะมันก็ไม่อาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นแหละมั้งโอเค ตอนนี้เราใกล้แล้ว อีกนิดเดียวมันก็จะ โอเค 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 มันจะตายหรือเราจะตายก่อน แต่ว่ามันเลือดเราอะเหลือเยอะนะครับ แล้วก็ลดยากด้วย มาเลยไม่เป็นไร เลเซอร์นั่นเรียบร้อย สวัสดี โอ้โอ้เอ้า เอ้า เออ ทำไมเราตายแต่มันเขียน you won what แต่เราก็ไปได้แล้วใช่ไหม อ๋อ ก็คือเหมือนว่าถ้าเราโดนไอ้เจ้าตัวนั่นน่ะ เราก็ตายเหมือนกันครับทุกคน เออใช่ คือถ้าเราโดนไอ้ตัวนั้นเนี่ย เราก็ถือว่าตายไง เราก็ต้องหนีที่มัน เอ้า เฮ้ย what เอ้า ทำไมอ่ะ ผมตายก่อนแล้วกัน ลองตายก่อนละ อ้าว เดี๋ยว มีเลือด spider boss ด้วยนะ แต่ว่า exit มันไม่เปิดให้ คือมีเลือด spider boss อยู่ที่มันเขียนว่าหมดแล้ว แต่ว่า exit ไม่เปิดครับ อ้าว คือเราไปโดนไอ้เจ้าตัวนั้นเราก็เลยตายขอโทษ จะออกยังไง โอเค งั้นเราไม่ต้องเอาเบสความสำเร็จไปก็ได้ เราก็ ก็ไหนๆก็ถือว่าเราชนะไปแล้วแล้วกันนะครับ แม้ว่าเราจะไม่ได้แบชก็ตามนะ คือมันเหมือนจะเกมบั๊กนะครับ โอ้โห my god เราก็อดได้แบชเลยเนาะ แต่ไม่เป็นไร